ดดออกเพราะเหตุของมันที่สมบูรณ์ละ จะแรงมากหรือแรงน้อยก็เนี่ยแหละความ perfect ของตัวมันละ แต่ฝนตกก็มันตกได้เท่านี้นะ จะให้มันตกกว่านี้มันก็ตกไม่ได้ ถ้าตกมากก็ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ความ perfect ของโลกเนี่ยมัน perfect อยู่แล้ว แต่ว่าใจเรากลับไปว่าอีกแบบหนึ่งไปให้คะแนนไปกำกับมันอีกแบบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วนี่คือความ perfect ในตัว คนที่มาถึงตอนนี้ก็เลยไม่ทุกข์กับโลก เพราะรู้ว่านี่คือความจริง ไม่ได้อาศัยความเห็น เป็นความจริงแบบจริงๆเลย แต่แต่คนส่วนใหญ่อยู่ในโลกของความเห็น ก็คือคาดคะเนไปเอง คนที่ไปทำลายความเห็นได้ก็เลยไม่ทุกข์ เรียนรู้ในการอยู่กับมัน ลึกมากเลยนะเนี่ยธรรมเนี่ย คนก็ต้องมีสักเรื่องนึงแหละ ความ perfect ว่าเรา perfect สักพักนึงก็มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย นี่แหละ นี่แหละคือชีวิต ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรสมดังใจ หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้เดี๋ยวก็ยิ้ม ยิ้มเดี๋ยวก็ เซ็ง อย่างเงี้ยวนๆกันไปเหมือนฤดูเหมือนฤดูกาล เราต้องแบบเรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย เอาตอนนี้ฝนตกเราก็ต้องรู้จักเตรียมร่ม วันนี้แดดออกก็ต้องรู้จัก นะเก็บเสื้อผ้าไปตากแดดสักหน่อย ไม่ให้มันอันนี้เกินไปคือเรียนรู้ในการถือประโยชน์เอาสิ่งนั้น เขาเรียกว่าใช้ปัญญาในการเรียนรู้ มองเห็นคุณและประโยชน์ในสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้น คุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะในนั้นมันมีคุณและโทษในตัวของมัน อันนี้มันเป็นปัญญาที่แบบเรียนรู้ตามความจริง เมื่อเรามองดูโลกดีๆก็จะเห็นว่าโอ้ทุกอย่างมันมีสองด้านนี่หว่า ทุกอย่างบนโลกนี้มีสองด้านไปด้วยกันเลย เหตุผลของเราก็เป็นสองด้านนะแต่มุมที่เราไม่เห็นก็มี เหตุผลของเขาก็ดีนะแต่มุมที่เขาไม่รู้ก็มี คือมันจะเห็นคนละมุม คนที่ สามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้ก็จะมุมที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างแล้วก็มุมเขาอย่างนี้ มันก็จะพวนดู คือเราไม่ได้ลงที่ว่าเราเห็นหรอกหรือว่าเขาเห็นหรอกแต่เรากำลังวิเคราะห์ด้วยว่าอะไรมันจะเกิดประโยชน์สูงสุด ระหว่างมุมของเรากับมุมของเขาเนี่ย มุมนี้มันจะเกิดประโยชน์ไหม แต่มุมที่มันจะเกิดประโยชน์นั่นแหละถ้าเรียกว่าธรรม ธรรมะคือสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ โดยเฉพาะประโยชน์ที่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ มันก็เลยกลับมาประยุกต์ใส่กับ ใจเราที่แบบเวลาที่เราเห็นเมื่อก่อนเราพยายามจะเอาชนะ ในความเป็นคนพาลดังเดิมของเราการต่อสู้ใช่ไหม การต่อสู้มันอาศัยความแข็งแกร่งและก็การเอาชนะนะ คนก็จะมีนิสัยของเป็นนักกีฬาชอบแข่งขันชอบเอาชนะ เลยมีการเปรียบเทียบอันนี้คือสัญชาตญาณพื้นฐานของสัตว์ นะ เพื่อการอยู่รอด ถ้าเราไม่แข็งแกร่งเราจะแย่งอาหารไม่สู้เขา เราต้องแข็งแกร่งเราจะต้องรอดเราจะต้องแบบเรียนรู้ เทคนิคการเอาตัวรอดต่างๆมันเป็นสัญชาตญาณเฉยๆ พอคน มีประสบการณ์เยอะๆเขาก็เรียนรู้ว่าบางทีกำลังก็ไม่ใช่ทั้งหมด บางทีกำลังเราใช้กำลังมากเกินไปมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะรอด นะบางที แล้วการที่เราจะรอดจริงๆมันต้องแบบต้องยังไงเราต้องฉลาด คือกำลังอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความเฉลียวฉลาดในการเรียนรู้ ซื่อก็ไม่ได้ ซื่อตรงก็ไม่ได้ก็แบบไม่ฉลาดมากพอ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักสิ่งที่ดีที่สุด รู้จักกาลเวลารู้จักสถานที่รู้จักบุคคลโดยเฉพาะรู้จักประโยชน์สูงสุดนี่แหละ ถ้าเรียกว่ารู้จักสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะประโยชน์ที่เป็นไปเพื่อออกจากทุกข์ ถ้าจับจุดตรงนี้ได้ปุ๊บใจเราก็จะโฟกัสชัดเลยว่า เราจะหาความพ้นทุกข์ แต่มันเป็นสำหรับคนที่มีเป้าหมายของคนที่ผ่านความทุกข์มานาน ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเพิ่งเรียนรู้อย่างเงี้ยเราก็ยังสำคัญว่าร่างกายเราแข็งแรงเรายังไปทำอันนั้นได้ยังเข้าใจว่าเรามีเวลาเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะคาดว่าคือความเมาในวัยก็จะพาไปอีกแบบนึง แต่พอวัยรุ่นเริ่มเห็นทุกข์เริ่มเห็นความไม่ได้ดังใจเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลก เริ่มเห็นว่าโลกนี้ไม่น่าไว้วางใจก็เริ่มรู้สึกตัวเหมือนกัน เพราะว่าเอ้ยไม่เหมือนอย่างที่เราคิดนี่หว่า หรือว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยมาคุกคามเรา ภัยของชราภัย หรือว่าความแก่ชรา หรือว่าความตายใกล้เข้ามาคนที่ป่วยแบบขั้นสุดท้ายใกล้จะตายแล้วก็เลย สนใจในการแบบหาวิธีออกจาก สิ่งที่ทำให้เราเป็นโทษมันขึ้นอยู่กับโฟกัสคน หรือว่าความฉลาดของคนมองโลกใบนี้